สวัสดีค่ะ ห้างทองทองใบกรุงเทพเยาวราชสาขาเซ็นทรัลมหาชัยนะคะ วันนี้จะมานำเสนอเป็นสร้อยคอเอาใจคุณผู้หญิงกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นงานโชจี้ค่ะลูกค้า มีน้ำหนักตั้งแต่ หนึ่ง สลึง สอง สลึง หนึ่ง บาท สอง บาท สาม บาท แล้วก็ ห้า บาทกันเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่าทางร้านของเรามีแบบมีลายสวยๆ แบบไหนกันบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นงาน choker นะคะ ลูกค้าเป็นงานแข็งๆกลมๆทั้งเส้นนะคะ งานแบบนี้ขายดีนะคะ เป็นโชจี้ดอกไม้นะคะ ตรงนี้เป็นงานละเอียดมากค่ะ น้ำหนัก สาม บาทค่ะ ตรงนี้ สอง บาทนะคะ ตรงนี้ก็เส้นนี้นะคะก็จะเป็น สอง สลึง โชจี้หัวใจค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นงาน สอง บาทค่ะลูกค้า มีลายนะคะ เป็นลายทาโร่โชจี้หัวใจ แล้วก็เป็นสี่เสานะคะ สี่เสาโชจี้หัวใจเช่นกันค่ะ ด้านล่างนะคะก็จะเป็นงานเลเซอร์ทองคำขาวเป็นลาย moon cut ค่ะ ตรงนี้เป็นงานเกล็ดดาวพิกุลโชจี้หัวใจเช่นกันนะคะ ส่วนใครที่ชอบเป็นงานลงยานะคะ โชจี้หัวใจเกล็ดดาวสีพาสเทลก็มีนะคะ ตรงนี้ เส้นนี้นะคะจะเป็นน้ำหนักที่ ห้า บาทค่ะลูกค้า ลงยาหัวใจเช่นกันค่ะ ส่วนใครที่ชอบเป็นงานน้ำหนัก หนึ่ง สลึง สอง สลึงทางร้านเราก็มีนะคะ ตรงนี้ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะที่เรานำแบบนำลายมาให้ลูกค้าได้ชมกัน ส่วนลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะชมแบบชมลายของจริงก็เข้ามาสอบถามที่หน้าร้านได้เลยนะคะ ห้างทองทองใบกรุงเทพเยาวราชสาขาเซ็นทรัลมหาชัยนะคะ หรือจะโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ